ขวัญวันแม่ เดี๋ยวเอาขนมไปฝากแก <laughs> ไปตามเลย
อันนี้คุณแม่รู้ราคาแล้วหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ต้องบอกเดี๋ยวโดนด่า
สองคนผัวเมียนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมา ซื้อของให้กับคุณแม่นะคะ
ในวันแม่ครับทุกคน
ให้คุณย่านะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้คุณย่าเนี่ยแกชอบซื้อ F ของครับในสินค้าครับทุกคนแกชอบแบบ F ทุกสิ่งทุกอย่างครับเวลาแกเห็นอะไรที่ขายออนไลน์แล้ว
ใช่ยิ่งหนึ่งแถมหนึ่งนี่ F ง่าย
ใช่
F เร็วมากเลยค่ะ
แล้วมันมีแบบอยู่ช่วงหนึ่งก็คือรองเท้าที่แก F มาครับทุกคนคือแบบ
ใช่ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งพอมาใส่ไม่ได้นะครับบ่นก็บ่นครับว่าแบบมันใส่ไม่ได้แล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคู่ใส่แล้วก็เจ็บ
ใช่ครับ
เท้าอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะมาซื้อรองเท้าที่มันสบายเท้าแล้วก็เพื่อดีต่อสุขภาพของคุณแม่แกนะครับ
ได้ค่ะ
ว่า เดี๋ยวก็ไปเซอร์ไพรส์นะครับ ว่าแกจะเดี๋ยวไปดู reaction แกครับว่าแกจะรู้สึกยังไงแล้วก็จะดีใจไหมนะครับหรือว่าจะ
หรือว่าจะโดนบ่น
โดนบ่นซื้ออะไรมาแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้หาก่อนครับว่าไม่รู้ shop รองเท้าอยู่ที่ไหนนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ไปกัน
ตอนนี้หาอันนี้ครับ
ตีมา
หาเลยนะหา shop รองเท้านะครับ
ค่อยๆนะลูก
คุณแม่
มีชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเค
ที่นี่ก็คือเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ชั้น 1กับชั้น 2เหรอ
ใช่
เอาครับ ไปหาของ
น่าจะอยู่ช็อป
น้องไซซี อันนี้เหมือนเพิ่งตื่นนอนเลย
อะไรนะลูก
นี่ครับ หาของอยู่ครับ ดูครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ รู้แล้วนะครับว่าผู้หญิง
อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
อยู่ชั้น 1โอเคเมื่อกี้เขาบอกแล้วครับแล้วเราลงบันไดเลื่อนทางไหนวะ
ฝั่งข้าง
มาฝั่งทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสองคนผัวเมียนะครับวันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์นะครับคุณแม่นะครับก็คือเป็นก็ถามคุณแม่ของผมนะครับ คุณแม่ของผมแกก็ใส่รองเท้าแบบอะไรของแกก็ไม่รู้แกก็ชอบ F อะไรของแกมาไปมั่วหมดทุกอย่าง อันนี้ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่า อยู่ชั้นล่างเป็นยังไงนะครับ bye bye
จีบายสิ
bye bye
บายบายยัง
bye bye แต่ตอนนี้แม่มันเห็นอะไรไม่ได้แม่
ของถูกค่ะของถูก
เมียมัน sale sale sale
เซลล์ค่ะลด 50% มันจะเป็นอะไรที่แบบโด
sale ของเซล
นตาและโดนใจเรามากลด 50% พอดีเลย
นี่ไง
อยู่ดี
เอาอย่าไปบอกสิว่าซื้อลด 50%
เอาเหรอบอกไปแล้ว
เอาเหรอ
ครับ
เจอแล้วครับ นี่ครับเป็นรองเท้าครับ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
รองเท้าเพื่อสุขภาพ
นี่แกชอบสีนี้
นะครับนี่แหละครับ ก็
อันนี้
นานๆทีซื้อให้แก
มีเบอร์9นะมีไหม
39เดี๋ยวไปดู39
แต่39ทรงนี้สวยไง
ตอนนี้กำลังหาเบอร์รองเท้าให้คุณแม่ครับ
นี่ไง เดี๋ยวดูเนี่ย
นะครับเบอร์รองเท้าให้แก
แกจะได้ใส่ออกงานได้
39มีอยู่ค่ะ
อันนี้มีไหม
มีค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่ะ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
นะ อันนี้คือนะครับดูได้ยัง ตัวนี้ครับ
ขอดู41เพื่อเทียบกับไซส์นี้ได้ไหม เพราะว่ามันมี39แล้วโดดมา40เลย41เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอดูสี
ขอดูนะครับ
เอาเป็นขอดูเป็นสีนี้ก็อันนี้มี39อยู่เนาะ
ลูกงองแง <laughs> ลูกงองแง
พี่ก้ารองเท้าแตะเหลือ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้
กับรองเท้า
ได้แล้วค่ะ
3,700ก็ได้100 บาท
นี่โชว์
รวมบิลได้ค่ะ
ได้สีนี้นะคะรองเท้าสุขภาพนะคะก็คือเป็นแบรนด์นี้เลยนะคะ
ครับ
โอ้โหใกล้หน้าเกินละ
โฆษณายังไม่เข้า
แบรนด์นี้ค่ะโฆษณาไม่เข้าเราเก็บไว้ก่อนค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับ
นี่ค่ะอันนี้เอา
ทีหลังยังพูดไม่ได้
เพื่อคนที่เรารักนะคะ
โอเคนะครับ
สะดวกชำระเป็นช่องทาง
ไอ้คุณนาย เสียตังค์อะ
เสียตังค์แล้วค่ะ
ไปคุณนายจ่าย
อันนี้ก็จะมองแต่ของ
คือตอนนี้ครับเมียครับเห็นของเซลล์ไม่ได้ครับมาเป็นไงของเซลล์หันมาดิ
โหละลานตามากค่ะเราต้องวิ่งใส่เลยนะคะ คำว่าเซลล์นี่คำว่าเซลล์
เป็นแอปเซ็นทรัลนะคะเพราะว่าเก็บคูปองไว้
อ๋อ
อ๋อได้โอเค
ในแอปเซ็นทรัล
โอเคได้ขอบคุณนะคะจ้า
ครับ ขอบคุณนะครับ
ลูกค้าอย่าลืมนำใบเสร็จกลับมาด้วยนะคะ
ได้
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะรีบมา <laughs> ปลาข้างหลังจะชน ปลาได้แล้ว ได้แล้วจ้า
ของขวัญคุณแม่นะครับ
นี่นะคะ ไป
ก็อันแม่ไม่มีอะไรให้แก ครับ
อันนี้ ของคุณแม่ย่านะคะ
เดี๋ยวค่อยมาดู reaction แกนะครับว่า ตอนที่ให้แกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ไปเรื่อยๆไปไปซีไป
ไปเดินไปค่ะเซซี่นะครับเดี๋ยวมาดู reaction นะครับ เธอเป็นคนให้เดี๋ยวฉันเป็นคนให้
เทซี ไปเธอหายตัว
เอาละ
ลูกไส้ลูกไส้หาย
โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู reaction แกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับของขวัญวันแม่เดี๋ยวเอาขนมไปฝากแก <laughs> ไปตามกัน ไปกัน
ตามไปดู ชึบชึบ เพราะว่าหายไปทั้งวันเลยจะโดนด่าแล้วบอก
อันนี้อะไรครับทำอะไร เอาขนม ซื้อมาฝาก
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรล่ะคะขนมที่สั่งนะคะสั่งขนมได้เหรอโอ้โห
ไม่แต่ขนมนะคะ
เอ้ยอะไรนี่
ไม่ได้แล้วของลูก
เฮ้ยบอกใครวะ
นี่ของขวัญวันแม่นะคุณแม่ ไม่มีอะไรให้เล
รองเท้าแน่นอนเปิดดูหน่อย
ย
เอายังจุ๊บยัง
รักแม่นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ไหนลองสิไหนลองสิคะ
เดี๋ยว ลองก่อนอย่าเพิ่งแกะเขาขาดนะ ใส่ไม่ได้
ลองก่อน
วายมันใหญ่แท้
อะไร
ลองก่อนนะคะอันนี้41นะคะ
เบอร์อะไร
41
ไม่ได้นะคะตีนน้อยมากเลยค่ะคุณอ่ะ
เดี๋ยวเราลด
คุณอ่ะ
ได้ไหมคะ
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่ไหน
โอ้ยมันยาวไม่อร่อยไม่สวย
พอดี เหรอต้อง39แล้วงั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
40 ไม่มีเหรอ
แม่ เดี๋ยวแม่ใส่ดูก่อนแล้วก็ยืน
นะครับเดี๋ยวคงไปเปลี่ยน
เพราะว่าอันนี้ลองก่อนเปลี่ยนเขาได้อยู่
นะ เดี๋ยวได้อยู่แต่แม่ต้องอันนี้สิของไม่เอากันลูก
อันนี้นะคะรองเท้าสุขภาพนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเก็บบินก่อน
นี่นะคะ
<laughs>
จะหาย
ได้อยู่แม่แต่ไม่ได้ยืดออกไง
ไหน
ส้นมันจะเกิน
ไหนแม่ดูสิ
ได้
เท่าดีเท่านี้ละนี่
พอดี พอดีแล้ว
พอดีนะคะพอดีเนี่ย
พอดีแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนถ้า39มันเล็กๆเลยที่
ใช่ถ้า39เล็ก นี่นะคะ
สุขสันต์วันแม่นะครับ
อันนี้คุณแม่รู้ราคาแล้วหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ต้องบอกเดี๋ยวโดนด่า
โอเค
ขนาดรถแล้วนะ
นะคะสวย
ซื้ออะไรแพง
นะครับ
สวย
นะครับก็ใครคือคุณแม่นะครับก็ นี่แหละครับทำความดีนะครับก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับกำไรอาหารทะเลที่ขายได้ก็มาให้แกแล้ว
ค่ะ
นะครับฝากกดไลค์กดติดตามสองคนผัวเมียด้วยนะครับผมเซอร์ไพรส์สำเร็จนะจ๊ะแม่บ๊ายบายนะ
โอเค
ขอบคุณนะคะที่ซื้อให้นะคะ
เออเจซี่
ชอบมากค่ะ
ค่ะ